เราเน้นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการสร้างโอกาส การทำมาหากินให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ผมคิดว่า ความจริงตั้งแต่ก่อนโควิดและโดยเฉพาะด้วยโควิดเนี่ย ประเด็น ที่เป็นปัญหาต่อ การใช้ชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนที่นี่ก็คือเรื่องของโอกาสการทำมาหากิน นะเพราะนั้นพรรคกล้า อาจจะส่วนหนึ่งด้วยประสบการณ์ของ สมาชิกแล้วก็แล้วก็ผู้บริหารของพรรคทางด้านเศรษฐกิจ เราเชื่อว่าเราตอบโจทย์ปัญหาทางนี้ได้ นะเพราะฉะนั้นในส่วนของภาคใต้เนี่ย มันหมายถึง หลากหลายประเด็น นะครับแล้ว เริ่มตั้งแต่ประเด็นเรื่องของปัญหาของพี่น้องเกษตรกร นะว่าทำยังไงให้ มีราคา ผลผลิตที่ที่มั่นคงยั่งยืนในระดับที่เขาอยู่ได้ นะครับทำยังไงที่จะช่วยเกษตรกรให้สามารถเข้าถึงตลาดได้ เพื่อที่จะ ไม่เสียเปรียบนะครับในแง่ของการกำหนดราคาสินค้าของตัวเอง มองไปถึงระดับมหภาคนะครับดูว่าทำยังไงที่เราจะฟื้นฟู ตัวเมืองหาดใหญ่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดนะครับ ให้กลับมามีโอกาสมีความรุ่งเรืองได้เช่นในอดีต ผมเห็นโอกาสมากครับเพราะว่าสงขลาเนี่ย เป็นจังหวัดที่มีสองประเทศอาเซียนที่มีกำลังซื้อที่สูงที่สุดคือมาเลเซียสิงคโปร์นะฮะ ความคุ้นเคย กับการมาเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอยมาใช้บริการ ที่สงขลาและโดยเฉพาะที่หาดใหญ่ โดยชาวมาเลเซียชาวสิงคโปร์นี่มีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปสร้างใหม่ เพียงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราขาดการพัฒนา ทำให้ สิ่งที่เรามีที่จะนำเสนอกับเขาเนี่ย มันไม่ทันต่อยุคทันต่อสมัยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยต้อง มีการลงทุนนะครับแล้วก็มีการปรับยุทธศาสตร์การลงทุนหมายถึงการลงทุนในระดับสาธารณูปโภค ในบางเรื่องนะครับที่ผม เห็นว่า จะมีความสำคัญต่อการสร้างความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจ ให้ไร้รอยต่ออย่างชัดเจนนะครับอย่างเช่นเรื่องของท่าเรือเพื่อที่จะทำให้สงขลาสามารถที่จะเป็นท่าเรือส่งออกสินค้าไปสู่ตลาดโซนตะวันออกไม่ว่าจะเป็นเกาหลีไม่ว่าจะเป็นจีน ให้ไม่ใช่กับเพียงแค่ผู้ประกอบการในไทยแต่ผู้ประกอบการในมาเลเซียรวมไปถึงในสิงคโปร์เนี่ยสามารถที่จะเดินทาง ไปทางนั้นได้โดยโดยสะดวกมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในมาเลเซียนะครับ หมายถึงการลงทุนในระบบรถไฟทางคู่เชื่อมโยงกัน ในระบบถนนที่ต้องมีคุณภาพมากขึ้น ผมต้องขอพูดตามตรงนะครับว่าอยู่ใต้มาสิบกว่าวันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมพบก็คือ คุณภาพของของถนนเชื่อมระหว่างจังหวัดนะครับยังไม่ได้มาตรฐานที่ที่ที่ดีนะซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยทุกอย่างมันมาจากการเมืองนะครับการเมือง ต้องเป็นการเมืองที่ มีความตั้งใจที่จะเข้ามาพัฒนานะครับที่ผ่านมา ผมมองว่า ชาวใต้ขาดส่วนนี้ แล้วจากที่ผมได้สัมผัสและพูดคุยกับพี่น้องชาวใต้ไม่ว่าจะเป็นที่สงขลาหรือจังหวัดอื่นๆไล่มาตั้งแต่ภูเก็ตพังงา สุราษฎร์นครพัทลุงพูดเสียงเดียวกันครับว่าการเมือง มันควรจะต้องเปลี่ยน นะครับไม่งั้นเนี่ยโอกาสใหม่ๆแบบนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดถ้าเราดูสงขลาเนี่ย สงขลาถือว่าเป็นเมืองหลวงของภาคใต้ตอนล่าง นะฮะแล้วก็มีโอกาสพิเศษในฐานะ เป็นเป็นจังหวัดเชื่อมกับ ทาง สองประเทศที่มีกำลังซื้อสูงมากคือมาเลเซียกับสิงคโปร์ นะฮะ ตรงนี้เนี่ยต้องใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ให้ได้ นะครับซึ่งภายในสงขลาเองของดีมีเยอะมาก แล้วเราก็เห็นนะครับ ว่าการการปรับยุทธศาสตร์ใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆเพื่อที่จะฟื้นฟูโอกาสหรือฟื้นฟูตัวเมืองเนี่ย ไม่ต้องมองไกลครับแค่เมืองเก่าสงขลาเขาก็ทำมาแล้วนะนำไปสู่การลงทุนโดยคนรุ่นใหม่นำไปสู่วิธีนำเสนอสิ่งที่ดีๆที่มีอยู่แล้วเนี่ย ในในรูปแบบที่ที่โดนใจ ผู้บริโภคยุคสมัยปัจจุบันนะครับ มันหมายถึง การ ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับมีผลกระทบกับกับทุกคนกับทุกสาขาอาชีพ นะฮะแล้วก็การส่งเสริม ให้ เกิดการลงทุนทั้ง ในระดับ ธุรกิจนะครับขึ้นไปถึงระดับรัฐในในในจังหวัดสงขลาเพื่อที่จะ เพิ่มโอกาสให้กับสงขลาในฐานะจังหวัดเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจตอนใต้ครับ เรียนตามตรงประเด็นปัญหาสำหรับชาวภาคใต้เนี่ยมีความสลับซับซ้อน มันไม่สามารถที่จะ ตอบโจทย์ได้ด้วยเรื่องใดเรื่องหนึ่งเรื่องเดียวแต่เรื่องที่สำคัญมากในความแนวความคิดของพรรคกล้าเนี่ยก็คือ เรื่องเศรษฐกิจนะครับถ้าคนอยู่ดีกินดี ถ้าพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกคนรวมโดยรวมถึงและโดยเฉพาะนะครับคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขามีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าในชีวิตนะครับมีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยผมคิดว่าเงื่อนไขที่นำไปสู่ การใช้ความรุนแรงหรือความขัดแย้งในพื้นที่เนี่ยมันก็จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้น แนวความคิดของพรรคกล้าคือเราเน้นเรื่องของการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจครับ เราเองมองว่ามันมันถึงเวลาที่ พี่น้องชาวใต้ควรที่จะมีทางเลือกอื่น จะไม่ใช้คำว่าดีกว่านะครับแต่ว่าเป็นเป็นความเลือกที่ทางเลือกที่ที่ที่แตกต่างนะครับเพราะฉะนั้น ตัวผู้สมัครของเราก็ต้องสะท้อนเจตนาความตั้งใจและวิธีคิดของของตัวพรรคด้วย เราถึงได้เน้นคนรุ่นใหม่นะครับเราถึงได้เน้นว่าคนของเราเนี่ย ไม่ได้มีความจำเป็นต้อง เคยลงสมัครเลือกตั้งมาก่อนไม่ว่าจะระดับท้องถิ่นหรือระดับประเทศไม่ต้องมีฐานคะแนนเสียงไม่ต้องมีหัวคะแนนเพราะแนวทางการทำงานการเมืองของเราจะเป็นแนวใหม่แนวสร้างสรรค์นะครับหลีกเลี่ยงการใช้อิทธิพล หลีกเลี่ยงการใช้อำนาจรัฐหลีกเลี่ยงการใช้เงินนะครับเป็นตัวซึ่งซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า เริ่มเป็นตัวแปรสำคัญ ในการกำหนดผู้แพ้ผู้ชนะในในการเมืองภาคใต้อย่างน่าเป็นห่วง นะครับ ผมมองว่าไม่ใช่ทุกคน ที่ พอใจที่จะเห็นการเมืองแบบนี้นะครับเพียงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะ ขาด ทางเลือกว่าเขาจะต้องสนับสนุนใครถ้าเขาต้องการการเมืองแนวอื่น นะฮะวันนี้คำตอบของผมเนี่ยก็คือมาสนับสนุนพรรคกล้าครับ นะฮะเราเราก็ดูจาก ลักษณะของผู้สมัครของเราในแต่ละเขตคุณก็จะเห็นนะครับความตั้งใจของเราว่าเราต้องการทำงานการเมืองแบบไหนแบบสร้างสรรค์ ที่เน้นเรื่องของการเสียสละเน้นเรื่องของ การเอาประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งครับ อันดับแรกก็คือ อ มันทำให้คนของเราเข้าใจ ว่าการลงสนามเลือกตั้งเนี่ย ในโลกความเป็นจริงเป็นยังไง ต้องสู้กับอะไร นะครับสู้กับอิทธิพลแบบไหน มันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ที่เราต้องรู้และเข้าใจเกมสองก็คือช่วยทำให้พี่น้องชาวใต้เนี่ยรู้จักเรามากขึ้น นะครับ สาม ที่สำคัญนะครับ ก็คือ การแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้เป็นพรรคตัวแทนของใคร มีคำถามมาตลอดนะครับว่า เราพรรคสำรองหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับเพราะว่า ในอดีตก็เข้าใจได้ในอดีตมันก็เกิดปรากฏการณ์แบบนี้การสร้างขึ้นมาสร้างพรรคขึ้นมาที่มีหน้าที่เพียงแค่เป็นพรรคสำรอง การที่เราลงสนาม สู้จนถึงนาทีวินาทีสุดท้ายนะครับ กับกับสองพรรคใหญ่ เป็นตัวยืนยันความเป็นอิสระของเราที่ผมคิดว่าชัดเจนที่สุดและความจริงเนี่ยที่สงขลาเองเนี่ย เรามีผู้สมัครเขตหกพร้อมมาครึ่งปีแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ มีศาลพิพากษาเรื่องของของของสิทธิ์ของสสเดิมเราประกาศตัวผู้สมัครเราเกือบทันทีเป็นพรรคแรกและพรรคเดียวนะลงพื้นที่มาโดยตลอดเพื่อ เผื่อว่าจะมีการเลือกตั้งซ่อมซึ่งเวลามันผ่านมาเยอะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะครับ ก็ยังไม่ยังไม่ได้มีการเลือกตั้งซ่อมสสในประชาชนในเขตนั้นก็เลยไร้สสมาตลอดช่วงระยะเวลาค่อนข้างนานแต่ตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นอีกนะครับว่าทุกโอกาสที่เรามี เราเราพร้อมสู้ จะสู้กับพรรคเดิมของของผมสู้กับพรรคไหนก็ตามเนี่ยผมถือว่าอันนั้นเป็นครรลองปกติในระบบประชาธิปไตย พรรคกล้า เราเป็นคู่แข่งกับพรรคอื่นทุกพรรค แต่เราไม่เป็นศัตรูกับใคร นะครับผมอยากให้ประชาชนเข้าใจความต่าง ระหว่างการแข่งขันกับการเป็นศัตรูนะครับการแข่งขัน มันสะท้อนให้เห็นถึง มิติ ในระบอบประชาธิปไตยที่ที่ต้องมีเราจะทำในส่วนของเรา นะครับที่จะสร้างพื้นที่ ที่ ปลอดเรื่องของการใช้ความขัดแย้งเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะฮะ แต่ผมยอมรับความเป็นจริงครับว่า มันยังมีผู้ได้ประโยชน์อยู่ จากการที่ได้รักษาความเกลียดชังระหว่างกลุ่มเพื่อรักษาฐานคะแนนเสียงของตนเอง ผมมองว่ายุทธศาสตร์และวิธีนั้นเนี่ยมัน ไม่ได้ทำให้ประชาชนได้อะไร นะครับแล้วเป็นทวงถ่วงโอกาสของประเทศด้วยซ้ำไปนะฮะเราจะหลีกเลี่ยงการใช้วิธีนั้นแต่ไม่ปฏิเสธครับว่า ว่ายังยังคงจะต้องมีใช้กลยุทธ์นั้นอยู่เพราะอะไรเพราะมันเป็นกลยุทธ์ที่ใช้มาแล้วได้ผลในอดีตนะครับเราก็ต้องยอมรับ ข้อมูลข้อเท็จจริงเป็น เป็นผมคิดว่าเป็นเป็นคำตอบและเป็นทางออกให้กับสังคมเสมอในทุกๆเรื่อง ระยะหลังเราอาจจะเมิน ข้อมูลข้อเท็จจริงมากเกินไป เลยทำให้เกิดคำตอบที่ไม่ถูกต้องให้กับสังคมนะครับอย่างกรณี การออกใบอนุญาตคาสิโนถูกกฎหมาย ข้อเท็จจริงก็คือเราไม่ได้เปิดบ่อนเสรีนะครับไม่ใช่ว่าใครอยากเปิดบ่อนก็เปิดได้นะฮะมีการกำกับดูแลการประเมินความต้องการของประชาชนในแต่ละพื้นที่ ความเหมาะสมในการที่จะมีใบอนุญาต ข้อเท็จจริง อย่างที่ทราบกันนะครับคนไทยเล่นการพนันกันอยู่แล้วคนไทยจำนวนมาก แอบเล่น ในบ่อนบ่อนใต้ดินบ่อนเถื่อน เป็นรายได้ของผู้มีอิทธิพลนำไปสู่สุดท้ายก็คือเรื่องปัญหายาเสพติดเรื่องของปัญหาการซื้อเสียงในการเลือกตั้ง คือทั้งหมดมันมีที่มานะฮะ อันนี้ยังไม่นับคนไทยที่เอาเงิน ของของไทยเราเนี่ยไปไปสูญเสียในการเล่นการพนันในคาสิโนที่ถูกกฎหมายในต่างประเทศ หรือโอกาสที่ เราสูญเสียไปจากการที่นักท่องเที่ยวต่างประเทศอยากเข้ามาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็มีโอกาสได้เล่นคาสิโนนะฮะ ทั้งหมดมันคือข้อเท็จจริง ผมกำลังบอกว่าให้เรายอมรับข้อเท็จจริงกันดีกว่ากังวลในประเด็นไหนเอามาไว้บนโต๊ะแล้วดูที่ว่าเรากำหนดกฎเกณฑ์กติกาเงื่อนไขเพื่อที่จะ จำกัด ข้อเสีย นะครับของของการมีใบอนุญาตที่ถูกต้องตามกฎหมายได้อย่างไรนะนั่นคือวิธีคิด บุหรี่ไฟฟ้าผมขอพูดอีกทีนะครับ คือ เราเป็นสังคมที่ยอมรับบุหรี่มวน ไม่ใช่ยอมรับอย่างเดียวรัฐบาลเป็นผู้ผลิตแต่ผู้เดียวด้วยซ้ำไปนะฮะ บุหรี่ไฟฟ้าหลายๆประเทศเขามีการวิจัยว่ามันมีภัยต่อสุขภาพไม่ใช่ไม่มีนะครับ แต่เขาวิจัยว่ามีภัยน้อยกว่าเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่อยากที่จะเลิกสูบบุหรี่มวนมาสูบบุหรี่ไฟฟ้า ด้วยเหตุผล ตามหลักวิทยาศาสตร์ทั้งปวงเนี่ยทำไมเราถึง ปิดกั้นโอกาสนั้นให้กับเขาทำไมเราถึงปล่อยให้บุหรี่ถูกกฎหมายแต่บุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมาย นะครับมันมันไม่มีเหตุผลตามตรรกะที่มันอธิบายได้และเราเชื่อว่านี่คือแนวทางออกที่จะทำให้พี่น้องประชาชนและประเทศชาติได้ประโยชน์มากที่สุดซึ่งในการทำงานการเมืองของผมเนี่ย พยายามลดอัตรา และพยายามทำงานการเมืองอย่างปราศจากทิฏฐินะครับและอคติใดๆ ได้พบกับ พี่น้องประชาชนที่สะท้อนถึง อารมณ์ความต้องการการเปลี่ยนแปลงยืนยันความตั้งใจการทำงานการเมืองของของผมแล้วก็พวกเรา ชาวพรรคกล้า ได้เห็นโอกาสและปัญหานะครับของของพี่น้องประชาชนที่ ที่ มีความคล้ายคลึงกันมากนะครับตลอดตลอดเส้นทางการเดินทางของเรา นะครับแล้วก็ ขอขอพูดตามตามตรงจากใจนะครับมีความสุขอย่างมากเพราะว่า มีความสุขกับการได้อยู่ในพื้นที่นะครับได้ได้พบกับพี่น้องชาวใต้หลากหลายจังหวัดแล้วก็ได้ความ การเติมพลัง นะฮะ ยังไงเราต้องกลับมา มีการบ้านที่ต้องทำอีกเยอะนะผู้สมัครเราเราก็ยังไม่ครบนะครับในสงขลาเอง คาดว่าน่าจะต้องมีเก้าเขต ตอนนี้เราเรามีผู้สมัครชัดเจนแล้วสี่นะครับแล้วก็ ที่คุยกันอยู่ ก็อีกเขตสองเขตเพราะฉะนั้นมันยังไม่ครบ นะครับก็ก็ขอขออนุญาตผ่านผ่านสื่อมวลชนไปด้วยว่า ถ้ามีใครที่ที่ฟังผมแล้วรู้จักพรรคกล้ามากขึ้นอยากเห็นการเมืองสงขลาดีขึ้นนะครับแล้วก็อยากเข้ามามีส่วนร่วมติดต่อมาทางเราได้วิธีดีที่สุดก็คือง่ายๆครับ inbox เข้ามา ถึงผมในในเพจของพรรคนะครับหรือเพจของผมเองกรณ์ จาติกวณิชนะครับเราเราก็จะมี ทีมงานคอยคอย คอยติดตามอยู่ ผมคิดว่า คนใต้ต้องการการ ต้องการชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งมันหมายความว่า เขาต้องการคนที่คนที่จริงใจ พูดแล้วมาทำจริง นะครับไม่ไม่ใช่ มาหาเขาเพียงแค่ช่วงเลือกตั้งหรือว่ามาพูดอย่างเดียวสุดท้ายไม่ลงมือทำนะครับความจริงใจ เขาต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับคนที่ สามารถที่จะ มีคำตอบต่อ ประเด็นปัญหา ของของเขาได้นะครับ และผมคิดว่าคนใต้เนี่ย ยังต้องการคนดีครับ ผมไม่ได้ การันตีจะบอกว่าผมดีกว่าใคร แต่ที่สะท้อนชัดเจนในแง่ของความต้องการของพี่น้องชาวใต้เนี่ยก็คือขอให้เป็นคนดีมีศีลธรรมมีจริยธรรมนะครับ ผมอาจจะ ไม่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบในในด้านนั้นแต่อย่างน้อยที่สุดมันก็ทำให้พวกเราชาวพรรคกล้าเนี่ยเห็นว่านี่คือ มาตรฐานความต้องการเราก็ต้องพยายามทำตัวให้ ให้สมต่อ คะแนนเสียงที่เราต้องการจากเขาให้ได้